สวัสดีท่านผู้ชมนะน้องอิงออกมาแล้วนะครับเตรียมขึ้นเวทีนะฮะ ป้ามือป้ามือนะครับ เนี่ยก็น้องอิงเตรียมมาขึ้นเวทีแล้วนะครับก็เก็บบรรยากาศให้ชมนะว่าเป็นไงบ้าง นี่ฮะเตรียมขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้องอิงขึ้นลิฟต์กันนะครับ น้องอิงกำลังจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นลิฟต์แล้ว ตามไปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวว่า เก็บบรรยากาศตอนขึ้นลิฟต์ให้ชมนะ
ก็ไอ้ยังไงไอ้กลับอยู่มา
อ้าวไป เดินลงหน้า เก็บบรรยากาศให้ชม
แม่
อ้าวมานี่
ไม่ดีใจไรครับผมขอบคุณผู้ใดที่ได้มาเล่นน้ำน้องไส้นะครับแล้วก็ขอให้เป็นการเป็นท่านด้วย
มาแล้ว
ครับขอให้พี่น้องทั้ง อุทุมพรนะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ตอนนี้น้องอิงจะขึ้นโชว์แล้วนะครับก็เก็บบรรยากาศให้ชม
สวัสดีปีใหม่ นะครับผัวเก่าก็ดีกับท่าผัวใหม่เด้อ
โอ้วันนี้มีแจกเสื้อด้วย
ทำพวกไว้กับนักร้องยังว่างครับ เหงาเมื่อไหร่ก็โทรมา
นี่ก็ฝากพี่น้องอีกหนึ่งช่องทางนะครับสตาร์วาไรตี้
โทรอีกแล้ว ไปเลยได้ไหม
เอาสตาร์เวตี้
นะครับ สร้างสรรค์ผลงานซอยบอสโจไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นกราฟิกเป็นอะไรต่างๆครับ
ใช่ใช่ วันนี้มีสัมภาษณ์ด้วยช่องแรกสัมภาษณ์ที่เพชรกับบัจโจเดี๋ยวจะปล่อยเอามาแล้วอุ๋งอิงขึ้นเวทีแล้ว
ฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้อง
เอาไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้วครับ
สลับขา
มีแล้ว
สวัสดีจ้าหนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
อ๋อลิฟต์วันนี้ต้องใส่สปริงสอง
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า ลาขอเว้าเรื่องราวของหลาจักหน่อยเด้อจ้า
เอาลิฟต์หมอลำเนาะ มันเป็นลิฟต์ยกของเนาะ
แต่กี้หลาเป็นเด็กน้อยหลาก็หาเลี้ยงงัว
นะ
รดสวน
เขาใส่
ซอยอีแม่เฮ็
สปริงสอง
เอาหยอดตามเนี้ยบนแล้วนะมันเคียง
ดเวียกเฮ็ดซานตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตาม
น้องเชียงก็หยอดตามเนี้ยมาแล้ว
วันนี้ไม่แจกเสื้อเหรอหมอนอิง
บ้าน ที่บ่ฮู้ว่า
ไอ้นี่มีเสื้อ
ยาปากพี่หมอนรักมาก
อนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง
เหรอ
พี่หมอนขโมยมาเดี๋ยว
หนูก็มีความ
เหรอ
เอาไปแจก FC หน้าเวที
ฝันคือกันกับหลายๆคนจ้ะอยากจับไมค์ร้อง
ก็เขาก็เห็นอยู่ดีแหละ
ก็ตอนนี้เขายังไม่รู้ไง
เพลงบนเวทีหมอลำให้อีแม่
อ๋อเราลงคลิปหลังอยู่แล้ว
ใช่
เราไม่ได้ไลฟ์สด
แล้วมื้อหนึ่งหนูไปเห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
วิดีโอ คนนี้สวยอีกแล้ว
พ่อโจเลยถามหนูว่า
หนูไม่ได้ขโมยมา
อีหล่าร้องลำเป็นบ่
มันมายังไงไม่รู้ ใช่
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
พอมันอยู่ในมือแล้วหนูก็เลย
บ่เก่งปานใดดอกจ้าแต่หนูก็
โอ้น้องอิง
มันเป็น
สู้
เตรียมขึ้นแล้ว
ตัวอย่างที่ไม่ดี
เพื่ออนาคต
โอ้
อย่าทำแบบนั้น
ที่ดีของครอบครัว
อยู่เฉยไม่เป็นท่านผู้ชมดูดิเขาแบบ alert วันนี้เขา
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง
วันนี้แบตเต็มวันนี้แบตเต็มแบตเต็มใช่ไหม
เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาเล่นเวทีหนูกับแม่
แบตเต็มเงี้ย
เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้านเทสเสียงบนเวทีจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
มาแล้วมาแล้วคุณครูไปไหนมา
หลาก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า
ตกสีชมพูตลอดเลยแม่ฝ่ายเนี่ย
ที่สู้มานำหลาบ่ว่าหลาสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
กูก็เป็นวัยรุ่นคิกุอโนเนะเนาะ
พ่อ
วันนี้ไม่มีสายไหมนะคะ
แม่ FC คอยเป็นกำลังใจ
จังว่า
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด
จังว่า
แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
แต่ว่ามันพื้นมันหัวแล้วนะคะเกือบ
จากศิลปินรากหญ้าสู่วิทยาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สายรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ
ไปแล้วเตรียมขึ้นลิฟต์แล้วครับ
ลูกทุ่งหมอลำหัวใจมหาชน
เนี่ย
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เอา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะขึ้นแล้วครับ
ไฟสีแดง
ไปแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สูงมาก ไปแล้วนะครับ เอา จะโปนิดนึงหันหนีก่อน นะครับ สนับสนุนโดย Pretty Secret Star Variety Channel